ปากแห้งอ่ะจะถูกกับตัวไหนมากกว่ากัน มันช่วยกู้ปากแห้งได้ดีมากๆ คือแพรให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะ สวัสดีค่ะ วันนี้แพรจะมาทำ battle กันนะคะ ระหว่าง Laneige Lip Sleeping Mask แล้วก็ Klavuu Lip Sleeping Mask ที่มาแรงมากๆนะคะ จากฝั่งเกาหลีทั้งคู่เลยเนาะสองตัวเนี้ยเขาบอกว่าดีทั้งคู่ แพรเนี่ยเคยใช้แต่ Laneige Lip Sleeping Mask มันเป็นตัวที่เอาจริงๆทุกคนก็ต้องเคยใช้ปะแต่ว่าไอตัว Klavuu เนี่ยมันเพิ่งออกมาใหม่ แล้วมันดังมากเลยนะคะ ในเกาหลีอะตอนนี้เพราะว่าเป็นลิปมาร์คที่นักข่าวนิตยสารความงามของ Allure มั้งที่เกาหลีอะเขาแนะนำมาแรงๆเลยว่ามันดีมากๆ วันนี้นะเลยจะเอามาเปรียบเทียบกันกับ Laneige ว่าตัวไหนดีกว่ากัน เพราะว่าราคา Laneige เนี่ยก็จะแรงกว่านิดนึงนะคะ ถ้าไซส์ในปริมาณที่เท่ากันนะ 20 กรัมเนี่ย ตัวนี้จะอยู่ที่ 490 แต่ Laneige อ่ะจะอยู่ที่ 700 แต่ Laneige ตัวนี้ไม่ใช่ 20 กรัมนะคะ ตัวนี้แค่ 8 กรัม ถ้าเทียบในปริมาณเท่ากัน Klavuu เนี่ยก็จะถูกกว่า ก็เดี๋ยวมาดูเรื่องผลลัพธ์แล้วกันเนาะว่าปากแห้งอ่ะจะถูกกับตัวไหนมากกว่ากัน เดี๋ยวเราเริ่มจากสารสกัดนะคะ ของตัว Laneige Lip Mask เนี่ยมันก็จะเป็นสารสกัดพวกเบอร์รี่เนาะ คือตัวนี้มันเป็นลิปมาร์คที่ให้ความชุ่มชื้นแบบมากโคตร แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวปากให้ดูอมชมพูด้วย ดังนั้นเนี่ยเขาจะมีพวกสารสกัดเบอร์รี่อ่ะเยอะมาก เป็นเทคโนโลยี The Berry Mix Complex นะคะ ซึ่งเขาจะเอาเบอร์รี่นานาชนิดเนี่ยตั้งแต่ ราสเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ แคนเบอรี่ บลูเบอร์รี่ โกจิ พวกเนี้ยที่เป็นแนวแนววิตซีอ่ะมาช่วยผลัดเซลล์ผิวปากทำให้แบบเซลล์ผิวที่ตายอ่ะที่มันเป็นคราบๆเนี่ยหลุดออกได้ง่าย แล้วก็ปากดูอมชมพูขึ้น แล้วก็จะมีเทคโนโลยี Moisture Wrap เขาเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Laneige เลยนะคะ ที่เติมความชุ่มชื้นให้ปากเนี่ยแบบดีมาก ดีจริงๆ ส่วนตัว Klavuu สารบำรุงเนี่ยเขาจะเน้นไปทางธรรมชาติแบบเป็นขั้นพรีเมียมอะไรเงี้ย อย่าง avocado oil น้ำมันอัลมอนด์น้ำมันเมล็ดแอปริคอตแล้วเนื้อเขาเนี่ยก็เขาเคลมเลยนะว่ามันอะจะบางเบากว่าไม่เคลือบปากกลิ่นนะคะของ Laneige เนี่ยสีชมพูเนี่ยจะเป็นกลิ่นเบอร์รี่ แต่เขามี4กลิ่นนะ ส่วนของ Klavuu เนี่ยจะเป็นกลิ่นออกวานิลาวานิลา เนื้อสัมผัสของ Laneige ก็คือเข้มข้นมาก แบบหนักๆเลยนะ เป็นเจลแบบหนักๆเลยอะ เนี่ยซึ่งมันน่าจะแบบติดลงบนปากเราดี แล้วก็กลิ่นมันหอม คือกลิ่นมันถูกชะตาชอบกลิ่นนี้มาก ส่วนของ Klavuu เขาบอกว่ามันจะให้เนื้อที่เบากว่า เป็นกลิ่นแบบหอมๆวานิลาอะดูสองด้านเปรียบเทียบ เนื้อ Laneige จะดูหนักกว่า แล้วก็เนื้อ Klavuu จะดูฉ่ำๆเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะลองทาลงปากให้ดูนะทั้งสองตัวเลย เดี๋ยวลบปากก่อน เดี๋ยวดูจากปากแพ้นะคะเนี่ยมันก็จะแห้งๆนิดนึงเดี๋ยวเราจะทาลิป Laneige ให้ดูก่อนนะลงปาก นี่ทาหนาๆแบบนี้เลยนะเวลาทา Laneige นี่เขาจะใช้แค่ตอนก่อนนอนเนาะดังนั้นนะคะโบกไปเลยค่ะควักมาเยอะๆแล้วก็โบกลงไปแบบนี้เลยเนี่ย ให้มันแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยนะแล้วไปนอนตื่นมาคือปากมันจะนุ่มมากนะคะแล้วพวกไอเซลล์ปากที่มันตายลอกๆอย่างเงี้ยมันจะหลุดออกง่ายโดยที่เราไม่ต้องดึงให้แบบเลือดออกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกให้ใช้ตอนก่อนนอนเพราะว่ามันมีพวกวิตามินซีที่มันช่วยผลัดเซลล์ผิวว่ามันจะทำงานได้ดีตอนกลางคืนมันไม่เหมาะกับตอนกลางวันเนาะแต่แพรก็ใช้ตอนกลางวันเหมือนกันแต่ใช้ก่อนแต่งหน้าคือมาร์คทิ้งไว้แบบเนี้ยแล้วก็ซับออกแต่ไม่ได้ใช้ระหว่างวันเพราะว่าเนื้อมันก็จะหนึบเกินไปคือแพรชอบของ Laneige มากๆเพราะว่าเวลาเราทาลิปลงไปใช่ปะคือกลิ่นอะแล้วก็รสชาติมันอะคือเรารู้สึกอยู่แล้วเพราะว่ามันอยู่ติดปากเราแบบเนี้ยแล้วตัวเนี้ยมันไม่รู้สึกแปลกหรือรู้สึกขัดเลยอะแล้วกลิ่นก็หอมมากๆแล้วเรื่องความชุ่มชื้นอะมันช่วยกู้ปากแห้งได้ดีมากๆคือแพรให้เป็นอันดับหนึ่งเลยนะถ้าสมมุติว่าแพรจะกู้ปากแห้งอะแพรก็ต้องมาใช้ Laneige เลยคือเนื้อสัมผัสอะไรโดยรวมทุกอย่างคือมันใช้ดีจริงๆตัวเนี้ย ทาไว้ประมาณนี้แล้วมาเดี๋ยวมาดู Klavuu กันควักเนื้อ Klavuu ขึ้นมา ประมาณเมื่อกี้เลย อันนี้จะรู้สึกว่าทาลงปากแล้วเย็นๆจะไม่เนื้อแน่นแบบ Sleeping Mask เมื่อกี้นะเมื่อกี้จะเนื้อแบบหนักๆข้นๆเลยอะแต่ตัวเนี้ยจะเบา เบาปากกว่าคือกลิ่นมันจะเป็นเบอร์รี่กับวานิลาใช่ไหมแต่ความแรงของกลิ่นอะมันไม่เท่ากลิ่นเมื่อกี้มันอ่อนๆเลยนอกจากเราเอามาดมแบบเนี้ยมันถึงจะได้กลิ่น อันนี้ก็จะสัมผัสบางเบากว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบความหนึบความเหนอะนะคะเมื่อคืนแพ้ก็เอา Klavuu อะพอกปากเหมือนกันนะตื่นมาไอ้พวกที่มันแบบเป็นคราบปากที่มันแห้งๆอะมันก็ลอกออกง่ายแต่อย่างหนึ่งที่แพ้ไม่ชอบนะคือมันมีรสชาติเข้าไปในปากที่เป็นแบบลิปมันอะคือไม่รู้ว่ามันเป็นรสชาติแว็กน้ำมันหรืออะไรแต่มันมีรสชาติในปากทำให้แบบไม่ค่อยชอบนิดนึงนะคะส่วนเรื่องความชุ่มชื้นเนี่ยถ้าเทียบกัน2ตัวนะคือแพ้ให้ Laneige จะชุ่มชื้นมากกว่าแต่ตัว Klavuu เนี่ยให้ความชุ่มชื้นเหมือนกันแล้วก็เบาปากมากกว่าเป็นตัวที่น่าจะทาระหว่างวันได้นะถ้าคนที่ปากแห้งจริงๆอะหลังจากเรามาร์กปากด้วยทั้ง2ตัวนะคะปากก็จะดูอิ่ม ชุ่มชื้นอมชมพูคือดีอะปากแห้งอะต้องมีนะขอทาลิปหน่อยเนาะ ก็เดี๋ยวจะสรุปเลยแล้วกันนะคะว่าชอบตัวไหนมากกว่าระหว่าง Laneige กับ Klavuu เนาะ Laneige ค่ะ <laughs> ยังเทใจให้ Laneige เหมือนเดิมนะ เพราะว่าชอบมากกว่าในเรื่องของกลิ่น สัมผัสที่มันโคตรเข้มข้น แล้วก็ไม่มีรสชาติในปาก ราคามันอาจจะแพงกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นแพรก็อาจจะเทใจให้ Laneige มากกว่านี่แหละ ส่วนตัว Klavuu เนี่ยก็ดีเหมือนกันเนาะ คือยังไม่เคยเจอแบบ lip mask ที่แบบสามารถสูสีเทียบกับ Laneige ได้เลยอะตัวนี้บอกเลยว่ามันค่อนข้างสูสีกับ Laneige มากๆเลยนะคะ แล้วก็ข้อดีของมันเนี่ยคือไม่มีแอลกอฮอล์แต่ตัว Laneige มีบางคนอ่ะก็จะแพ้ทางน้ำหอมแล้วก็แอลกอฮอล์ของ Laneige แพรก็จะแนะนำให้มาใช้ตัว Klavuu แทน เพราะว่าเขาจะเน้นแบบพวกสารสกัดธรรมชาติที่เป็นตัวแบบพรีเมียมอ่ะ ดังนั้นคือมันอ่อนโยนมากกว่า เอาจริงๆนะแพรใช้ Laneige อ่ะก็เคยแพ้ด้วย แล้วก็เลิกใช้ไปอ่ะ แล้วก็กลับมาใช้ใหม่ มันก็ไม่แพ้แบบเนี้ย แต่มันจะมีช่วงแพ้แบบ 2-3 ครั้งเลยนะ เพราะแพ้ใช้มานานละแบบหลายปีละ แต่ก็ยังกลับมาใช้อยู่ ดังนั้นนะคะ ใครที่ใช้ Laneige ไม่ได้ เพราะว่า 1 ด้วยทั้งวิตามินซีน้ำหอมแอลกอฮอล์เนี่ย ก็มาใช้ Klavuu ได้เลย มันสูสีกันมากๆทุกคน แล้วตัว Klavuu เนี่ยมันก็ราคาถูกกว่าด้วยนะคะ อันนี้ก็สรุปตามความพึงพอใจของแพรนะคะ หลังจากที่ได้ลองใช้แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะชอบตัวนี้มากกว่าก็ได้ ก็ไปลองซื้อดูนะคะ เขามีขายที่ EVEANDBOY แล้ว ตัวนี้แพรซื้อมาที่ EVEANDBOY 490 บาท มันมีไซส์เล็กด้วยนะ ก็เป็นแบรนด์เกาหลีน้องใหม่ที่ถือว่ามาแรงมากๆนะคะ แล้วก็ใช้ดีด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แพรด้วยค่ะ บ๊ายบาย